สวัสดีตอนตีห้าเด้อจ้าพี่น้อง ป้าแอมสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ เห็ดระโงกออกพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ป่าแตกเลยพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมสิไปเบิ่ง เขาว่าได้ได้แท้วานนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามป้าแอมแหน่เด้อจ้า ไปชมนำกันจ้าพี่น้อง พอแล้วพี่น้องพอแล้วจ้า นี่เห็ดระโงกดำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดระโงกดำ เดี๋ยวป้าแอมจะเก็บนะคะ มาดูนี่ก่อน เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ พูน ปาดโธ่ปาดโธ่ งามก็งามแท้ๆพี่น้อง เบิ่งเด้อยังมีอีกพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจ้า ยังมีอีกยังมีอีกไข่ อันนี้ใหญ่แฮงพี่น้องดอกนี่ อืม โอ้ย จุ่มนี่ดอกใหญ่คัก เดี๋ยวป้าแอมสิเก็บให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บนำกันเด้อจ้า นี่พี่น้อง เดี๋ยวป้าแอมสิเก็บตัวนี้ก่อน นี่เด้อจ้ะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ บีบเบิ่งขามันบ่บวบกะกินได้โลดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเก็บดอกงามๆนี่พี่น้อง ดอกงามๆ ว้าย ใบไม้ก็หลายแท้ๆดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อือ เพื่อสิตั้งกล้องได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกงามคักพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งมันเน่าพี่น้อง ป้าแอมเก็บก่อนแล้วป้าแอมบ่ได้เอาจ้า โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ ไข่ก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ไข่ก็ใหญ่ๆพี่น้อง อื้อหือ คักเด้บาดนี้ โอ้ย ป้าแอมเอาเบิดอยู่บ่เนาะ ย้านบ่เบิดเด้ บ่เบิดก็ซอยป้าแอมเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เหลืออยู่หม้องใดก็ได้ เบิ่งไข่นี่เด้อพี่น้องเด้อว่าใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวป้าแอมสิเอาให้เบิ่ง ใหญ่แฮง เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อจ้ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอ้ย ตั้งกล้องยากยากเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขออภัย เบิ่งพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ดอกเดียวก็กินอิ่มพู้นเดะนี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักบ่ เป็นตาอ่อนซอนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ อื้อ ไปเลาะอีกก่อนเด้อพี่น้อง ไปไปไปเลาะนำกัน มาเป็นตาคักแท้มื้อนี้ นี่พี่น้องนี่ยังมีอีกพี่น้องไข่ ไข่ไข่ ไข่ คักละทีมงานก็จักไปทางใด ไปทางไผทางมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็พ้อกัน ตอนนี้ยังบ่พ้อกัน โอ้ย สะออนเด้ เห็ดมันกำลังออกพี่น้อง กำลังไข่ๆตูมๆเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเห็ดระโงกเหลืองจ้ะ ได้สี่ห้าดอก สี่ห้าดอก โงกเหลืองก็บ่ใหญ่คือระโงกขาวปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็คักเด้พี่น้อง มันเห็นไกลเดะ แนมเห็นตั้งแต่ไกลไกลพู้นเด้อพี่น้อง แนมขึ้นมาสั่นทีหลีอยู่เทิง งามงามจ้ะพี่น้อง ป่าเพ็กพี่น้อง มันอยู่ในป่าเพ็กเด้อจ้ะ นี่เห็ดระโงกขาวพี่น้อง นี่ก็เห็นไกลคือกันพี่น้อง แนมมาเห็นโลดดอกนี่ก็สองดอก อันนี้ก็ได้ ไข่พี่น้องไข่ มื้อนี้มีแต่ไข่มื้อนี้
เฮ้อ เฮ้อ ยัง
โอ้ย ไข่ก็ใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ไข่งามๆเลยพี่น้อง ไข่งามๆเลย เก็บไว้ ถมไว้คือเก่า <coughs> อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ๆงามๆแท้ๆ สะออนเด้ คนหลายหลายเห็ดบานนำก็บ่ทันพี่น้อง บ่ได้บานดอก มันบ่มีโอกาสได้บานเด้พี่น้อง นอกจาก อั่น <laughs> ออกจากไข่มาก็เป็นตูมให้เก็บโลดกับไข่ เพราะว่าคนเก็บตลอด เก็บเบิดมื้อ เก็บเบิดวัน บางคนมื้อละสามรอบพี่น้องเอ้ย บางคน พู้นน่ะ โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ไข่ ไข่ เบิ่งแหน่พี่น้อง ไข่ อื้อ อันนี้ก็เกิดแออัดยัด <laughs>
โอ้บ่
เลาะทายายแพงไปน้ำนี่แล้ว เลาะทาไม่ทับแพงไปน้ำก็เลยบ่อยากไว้สะดอก เราอยู่ทางหลังเฮานั่นยายซันว่า โอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย ความสุขพี่น้องความสุข เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ป้าแอมซะมาม่วนแท้พี่น้องเบิ่งแน่ความสุขป้าแอมน่ะมักหาอยากหากินเด้อ บ่ได้ไปตึกปลาก็มาหาเห็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งในทาง ไม่ได้คือเห็น
โอ้ขนาดเดียวลงมาน่ะ
เดี๋ยวลงมาแต่ทางใด
นี่เชื่อมาจะทาง
โอ้จะคืนหอยผุน
นี่เขาย่างขึ้นมาในนี้เห็นน่ะ
โอ้โหย เก็บบังดู คือโพดแท้ อ๋อบ่มีหมูมีไข่เลยบ่ เอา เฮ็ดกำผากำพลอยกันปาดโธ
ทำไมมันไข่ก็จะทำกับปั่นนะครู
ใหญ่มากเลย ซ้ำบางยาหันแหละปะสี ซ้ำดอกบางยาจะเอาใหญ่ๆนะหัน
พูดอะไร ดอกเดียวน่ะงกลง
พ่อกินแล้วได้นะ
ก็ก็หนาก็
เออพ่อกินแล้วได้ผู้เดียวนะ โอ้โห ไปทางใดต่อบาทนี่
ย่างขึ้นไปตั้งหนาบ่ได้
ป้าแอมมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นนะเฮ็ดป้าแอมเด้อจ้ะนี่ ป้าแอมมาฮอดเฮือนแล้วจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าแอมเด้อจ้าสวัสดีจ้า